สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็จะเป็นของอเสรีเนาะค่ะเนาะของอเสรีเข้าไปสองงวดติด ลงคลิปให้แล้ว ถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปติดตามชม ก็สามารถเข้าไปติดตามชมได้ลงคลิปประชันกับ แม่มารวยเนาะ งวดก่อนหน้านั้นเข้า บนล่าง และงวดที่ผ่านมา เข้าไปศูนย์สองสองศูนย์ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เน้นได้เจาะให้เนาะอ่ะผู้ใดเป็นแฟนคลับอเสรีบาทนี่จับตามอง แต่ว่าให้มาหลายกว่าเก่าบาทนี่พ่อแม่พี่น้องหายใจลำบากอยู่เนาะ หายใจลำบากอยู่ คันเข้าตัวกลับจังซี่ก็ยากอยู่แหละจักหน่อยเนาะ อ่ะว่าจังใดชอบของไผของมันชอบกระจัดขัดกระพานหรือชอบคู่ไหนก็จัดไปพ่อแม่พี่น้องอเสรีให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งมื้อนี้ต้องไปเร็วๆเด้อเตรียมตัวพ่อแม่พี่น้องสิบ่ทันเครื่อง สองตัว รูดเพิ่นจะมีตัววิ่งเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องมีห้ามีศูนย์มีหนึ่ง สามสองตัวเก้าหางศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดห้าสี่ห้าศูนย์ห้าเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด ตัดทิ้งไปแล้วศูนย์เจ็ด แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของอเสรีแล้วไปต่อเป็นของใคร กราบขอบคุญขอบคุณอเสรีที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอ่ะเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางพ่อแม่พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข่ามีหลุดเนาะ อ่ะต่อไปเป็นของแม่มารวยของแม่มารวยกะเข้าไปสองงวดติด ของแม่มารวยกะสองงวดติดแต่ว่าบ่ บ่บ่เน้นให้พ่อแม่พี่น้องแต่ว่าเข้าตัวตรงๆอยู่ของแม่มารวยงวดก่อนเข้าตัวกลับ งวดที่ผ่านมาเข้าตรงๆงวดนี้ใครจะตามแม่มารวย แคปหน้าจอแม่มารวยให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้หนึ่งกับสองสองตัวสิบหาง สองตัวหนึ่งเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งสี่ สองเก้าสองแปดสองเจ็ดสองหกสองสี่ไม่มีตัวเน้น แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของแม่มารวยกราบขอบคุณขอบคุณแม่มารวยที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะต่อไปเป็นของไผ เป็นของ คน คนมารวยคนพารวยพ่อแม่พี่น้อง คนพารวยเข้าไปศูนย์สองตรงๆแบบบ่ต้องกลับลงคลิปให้แล้วผู้ใดเป็นแฟนคลับ จับตามอง คนมารวยให้มา เอาคนพารวยก็ไปเอิ้นมารวยบาดนี่คนมาพา อ่ะหลายอย่างหลายแนวมีแต่รวยกับรวยหลายเลยยากพ่อแม่พี่น้อง อัน ตั้งใกล้กันโพดแต่ละคนมันเลยยาก <laughs> หลายคนพร้อมเอาเลยซาไปอีกอ่ะแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าผู้ใดติดตามของคนพารวย รูดลาวพัฒนาสี่กับหกสองตัวหกหางสามสี่สามสี่สองสี่ศูนย์สี่หกเจ็ดหกห้าหกแปดสามตัวสามหาง เจ็ดสองสี่เจ็ดสามสี่เจ็ดศูนย์สี่สองตัวเน้นสี่หางเน้นไปที่สามสี่ สองสี่ศูนย์สี่หกเจ็ดสามตัวเน้นหมดเลยพ่อแม่พี่น้องอ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของคนพารวยกราบขอบคุณขอบคุณคนพารวยที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะเสียงดังอยู่นี่เป็นอันสเต็ปเปิลพ่อแม่พี่น้อง ติดไว้เลยล่ะเพราะอ่านหลายงานหลายมาดามก็ได้ ก็เลยมีเสียงดังแน่จักหน่อยรบกวนจักหน่อย ต่อไปเป็นของ ลุงส่งของลุงส่งตัววิ่งตัวรูดกอดข้อกันมาลงคลิปให้แล้วคือกันมื้อนี้ ไผบ่ท่านได้เห็นติดตามชมไปพร้อมๆกันลุงส่งให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้ หนึ่งกับแปดสองตัวห้าหางหนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งเก้าแปดเก้า สี่หนึ่งสามตัวสามหางเจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่ง เก้าสี่แปดเก้าสองตัวเน้นสามหางเน้นไปที่หนึ่งแปดแปดเก้าสี่หนึ่งแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของลุงส่งแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของอปอยเป็ดพ่อแม่พี่น้องของอปอยเป็ดกะ เขากระปังที่ว่าตัววิ่งตัวรูดยังมาให้เห็นเนาะค่ะเนาะตัววิ่งตัวรูดยังมาให้เห็นศูนย์มาทั้งบนและล่างแล้วก็ลงคลิปให้แล้วคือกันพ่อแม่พี่น้องอ่ะถ้าผู้ใดยังบ่ทันมีเวลาก็มาเบิ่งสรุปไปพร้อมๆกันมื้อนี้เนาะอ่ะของอปอยเป็ดให้มารูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้ สี่กับห้าสองตัวหกหางสี่เจ็ด สี่เก้าสี่ศูนย์ห้าเจ็ดห้าเก้าห้าศูนย์ สองตัวเน้นสี่หางเน้นที่ห้าเนาะแล้วก็ เน้นไปสองตัวเน้นสี่เจ็ดสี่ศูนย์แล้วก็ห้าเจ็ดห้าศูนย์แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของอปอยเป็ดแล้วไปต่อเป็นของใคร กราบขอบคุณขอบคุณอปอยเป็ดที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะต่อไปเป็นของ หนูดาดาพารวย หนูดาดาพารวยให้มา หนึ่งกับศูนย์เพราะว่าของเพิ่นศูนย์ยังเข่าทั้งบนทั้งล่างพ่อแม่พี่น้อง เอาหนึ่งกับสี่นะคะงวดนี้หนึ่งกับสี่สองตัว หางเดียว สี่หนึ่งหนึ่งสี่สามตัวหางเดียวห้าสี่หนึ่ง สี่ตัวหางเดียวสอง ห้าสี่หนึ่งแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของน้องดาดาลงคลิปให้แล้วล่ะค่ะ แต่ถ้า ผู้ใดยังบ่ทันเข้าไปติดตามชมกะ ไปนำกันยาวๆอ่ะเน้นทุกหางค่ะเพราะว่าให้หน่อยเนาะให้หน่อยเน้นไปแล้วทุกหางหางเดียวแข็งๆเพิ่นให้มา สองตัวมาตัวถือว่ารู้แล้วตัววิ่งตัวรูดเพิ่นเนาะ ถือว่ารู้แล้วพ่อแม่พี่น้องอ่ะต่อไปเป็นของแมวน้อยนำโชคสิบห้าเซียนพุ่นได้มือนี่พ่อแม่พี่น้องบ่แม่นสิบสามเด้ ของแมวน้อยนำโชคก็ลงคลิปไปแล้วรัวๆเมื่อวานนี้ ลงคลิปรัวๆไปให้แล้ว แมวน้อยนำโชคให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้ของเพิ่นเจ็ดมาทั้งบนทั้งล่างเด้องวดที่ผ่านมาพ่อแม่พี่น้องตัววิ่งตัวรูดเนาะ วันนี้ให้มาตัววิ่งตัวรูดห้ากับเจ็ดสองตัว สี่หางห้าเก้าห้าหก สี่เจ็ด หกเจ็ด ตัวกันห้าหนึ่ง อย่าลืมเบิ่งตัวกันน้ำเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ สองตัวสามสองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่ห้าเก้าหกเจ็ดแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ แมวน้อยนำโชคแล้วไปต่อเป็น ของเจตาผ้ารวยเด้อพ่อแม่พี่น้องอ่ะของเจตาผ้ารวยก็ลงคลิปให้แล้ว เพราะว่าของเจตาผ้ารวยสามงวดติดติด สามงวดติดติดลงคลิปให้เบิ่งแล้วเนาะ ถ้าผู้ใดยังบ่ทันได้เข้าไปติดตามชมตัววิ่งตัวรูดของเพิ่นกอดข้อมาสามงวดคือกันเด้อนี่แล้วก็จับคู่ จับคู่เข้าไปสามงวดติดผู้ใดเป็นแฟนคลับตัวจริงเสียงจริงรู้กันดีเนาะ รู้กันดีพ่อแม่พี่น้องงวดนี้ก็เข้าไปเต็มๆตัวเน้นตัวเจาะแต่ว่างวดที่ผ่านมานี่สูตรตัดตัวเน้นบ่เข้านี่ก็สูตรเต็มบ่เข้า มื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ เจ๊ตาพารวยให้มาวันนี้รูด สีน้อยสีน้อยสันเว้าไปเว้ามา เจ๊ตาพารวยให้มาวันนี้รูด ลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้ สี่กับห้าสองตัว สี่หางสี่เก้า สี่เก้าแล้วก็ สี่หก ห้าสาม ห้าสองสี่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 เบิ้ลมันสี่สี่ห้าห้าพ่อแม่พี่น้องเอาแล้วมาดามเจ้าง่วยง่วงในดงเหล็กแล้ว แล้วก็สามตัวสามหาง สี่ห้า สามสี่ห้าสองสี่สี่ห้าสองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่สี่ห้า ห้าสาม สามตัวเน้นสองหาง สี่ห้าสาม สี่สี่ห้า แคปหน้าจอเพิ่นเคยเน้นเข่าตัววิ่งตัวรูดกอดข้อกันมาหลายงวดพ่อแม่พี่น้อง แล้วไปต่อเป็นของใครเอาของปู ของปูอันศูนย์เจ็ดของเพิ่นตัววิ่งตัวรูดเข่าอยู่ได้พ่อแม่พี่น้อง อันติดไปน้ำมัน น้ำนั่นแมวน้อยน้ำโศกวังหัน ของปูศูนย์เจ็ดเข้าไปที่ สองเนาะตัววิ่งตัวรูดยังมาให้เห็น ตัววิ่งตัวรูดยังมาให้เห็นสองยังมาให้เห็นเมื่อนี้ว่าสิเป็นจังใดผู้ใดเป็นแฟนคลับของปูศูนย์เจ็ด จับตามองปูศูนย์เจ็ดให้มาวันนี้ รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้ เก้ากับศูนย์สองตัว เก้าหาง เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเน้นที่ศูนย์รูดที่ศูนย์สองตัวเน้นก็จะมีศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเซียนซุ่มเนาะค่ะเนาะของเซียนซุ่มกะลุดต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับเซียนซุ่ม ที่ บ่เข้าเนาะเพราะว่าเดินมา ตลอดมันหลุดพ่อแม่พี่น้องอะ อันผู้ใดเป็นแฟนคลับรู้กันดีว่ามื้อนี้มาจับตามองเด้ของเซียนซุ่ม ละสายตาบ่ได้เด้เพ้อปุ๊บเข้าปั๊บอะเซียนซุ่มให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้หกกับแปดสองตัวสี่หาง หนึ่งหก สองหก แปดหนึ่งแปดสอง เบิ้ลจะเป็นหกหกแปดแปดสามตัวสามหางหกแปดหนึ่ง แปดสองหกหกหก แปดสองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่แปดหนึ่งแล้วก็สองหกสามตัวเน้น สามสองหางเนาะค่ะสามตัวเน้นสองหางเน้นไปที่หกแปดหนึ่ง แปดสองหกแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ เซียนซุ่มเนาะค่ะเนาะแล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณเซียนซุ่ม ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องแล้วกราบขอบพระคุณหลายๆ ต่อไปเป็นของ หลวงพี่แขกเป็นจังใดน้อหลวงพี่แขกนี่มื้อนี้เป็นตะได้ไพ่ยามบ่เนาะ เป็นตะได้ไพ่ยามบ่เนาะมื้อนี้ไปเด้อหลวงพี่เด้อข้ามฟังเด้ออ่ะหลวงพี่แขกให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้สองกับเจ็ดตัววินตัวติดเพิ่นพ่อแม่พี่น้องบ่แม่นตัวติดตัววินเลขวินก็จะมีเจ็ดมี สามมีหกมีสอง สองตัวสี่หาง เจ็ดสองเจ็ดสามหกสองสามสอง สองสามตัวเนเอสามหาง สามเจ็ดสอง สามหกสอง เจ็ดหกสองเน้นทุกหางได้สามตัวพ่อแม่พี่น้องสองตัวเน้นไปสามหางเน้นไปที่เจ็ดสองเจ็ดสามหกสองแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของหลวงพี่แขกแล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณหลวงพี่แขกเนาะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางส่องกราบขอบพระคุณหลายๆ ต่อไปเป็นของ เซียนชนะบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างเด้อค่ะ ของเซียนชนะบนอย่างเดียวบ่เกี่ยวกับล่างมื้อนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามอง เซียนชนะให้มาวันนี้บนอย่างเดียวเด่นที่ ตัวเด่นเพิ่นมีสามตัวเด้อค่ะเด้อ งวดที่ผ่านมาบ่ผ่านเนาะ เด่นเลขเด่นจะมีสี่มีห้ามีศูนย์สองตัวสามหาง สามศูนย์ห้าศูนย์สี่ศูนย์ เบิ้ลจะเป็นสี่สี่ห้าห้าศูนย์ศูนย์สามตัวสี่หาง เก้าสามศูนย์เก้าสี่ศูนย์เก้าห้าศูนย์ห้าห้าศูนย์แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ เซียนชนะเนาะเพราะว่าเน้นทุกหาง สองตัวเน้นทุกหางพ่อแม่พี่น้องแล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบบุญขอบคุณเซียนชนะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆของอสุพรรณเข่าแล้วหลุดพ่อแม่พี่น้อง เข่าแล้วหลุดแบบกระจุยเด้อสุพรรณปั่นของมาดามเด้ ให้เบิ่งจักหน่อยเนาะใส่ละฮะ เข้าไปหาเจ็ดตรงๆตัวเน้นตัวจอบ่เดินต่อเนื่องเมื่อนี้ต้องต่อเนื่องผ่านนี้เนาะอสุพรรณสามงวดติดก็เคยผ่านมาแล้วนะของอสุพรรณผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามองได้อค่ะมื้อนี้เนาะ วันนี้ไม่แน่อาจจะเป็นของอสุพรรณอสุพรรณให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้ หกกับศูนย์สองตัวหกหาง สองตัวก็จะมีหกเอ้ยสองหกสามหกสี่หก สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เบิ้ลจะเป็นหกหกศูนย์ศูนย์สามตัวสองหาง หกหกศูนย์ ศูนย์สองหก แล้วก็สอง หกหกศูนย์สี่ตัวหางเดียวเน้นทุกหางสองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่สองหก ศูนย์หกแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของอสุพรรณแล้วไปต่อเป็นของอทรงเนาะค่ะเนาะ เป็นของอทรง ของอทรง บ่เข่าบ่ผ่านเนาะมื้อนี้ไปใหม่นะคะวันนี้วันใหม่ไปใหม่ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ อันผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามองอทรงให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้เก้ากับศูนย์ สองตัวแปดหาง เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสอง แปดเก้า ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์แปดเบิ้ล เก้าเก้าศูนย์ศูนย์สามตัวหางเดียวสี่ ศูนย์เก้า สี่ตัวหางเดียวสี่ หนึ่งสี่ศูนย์เก้า เอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเน้นให้เรานี่สามตัวสองตัวเน้นสามหางศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่แคปหน้าจอถ้าผู้ใดจะตามของอทรงเนาะค่ะเนาะ และไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณอทรงที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆเป็นของปูโคราชของปูโคราชกับบัวพานมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ วันนี้วันใหม่ไปใหม่โอ้ยพัดลมพ่อแม่พี่น้อง วันนี้วันใหม่ไปใหม่ปูโคราชให้มาวันนี้รูด ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้ อ้าวบ่ไปบ่ปูนี่ สิหนีจากกันไปไสนี่บ่ไปลาวพัฒนาตีเดียวนี่ รูดบนล่างก็จะมีหกกับเจ็ดเนาะสองตัว เก้าหาง หกสองหกสามหกสี่เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่แปดสองแปดสามแปดสี่เบิ้ลก็บ่มีเบิ้ล <laughs> ขอโทษขออภัย สองตัวเน้น เน้นที่เจ็ดรูดที่เจ็ดเน้นไปที่เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่อ่ะแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตาม อ้าวไปอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มาดามขยับพัดลมแป๊บหนึ่ง แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของปู่โคราช คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเนาะกราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเอาไว้เจอกันใหม่ ในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ